ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA 15 อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA 15 Thailand Coin ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่ายโค้ดเกมของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับฟีฟ่า15 ไม่ใช่ <laughs> ฟีฟ่าออนไลน์ 3 นะฮะสำหรับวันนี้นะครับตอนพิเศษอีกแล้วเหรอนะครับผมไอเทมใหม่มาว่ะ มันก็น่าลุ้นน่ารอเหมือนกันครับ นี่เลยครับผมเป็นกล่องนะครับลุ้นนักเตะ U10 นะครับ โอ้โห กล่องละ 32 บาทนะครับผมมี top 300 200 100 50 30 10 แล้วก็ 1 ชื่อนะฮะ จริงๆ ผมคิดว่าผมคงไม่ได้บนๆหรอกวะแต่ก็คือมันกล่องแล้วมันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ วันนี้ก็จะมาจัดกันซะหน่อย 20 กล่องด้วยกันนะครับ นักเตะ 20 ตัวเลยครับผมลุ้นนักเตะ U10 นะฮะอ๋อลุ้นการ์ดมันก่อนนี่หว่าเออไอ้ที่เราต้องลุ้นการ์ดมันก่อนนะครับว่าจะได้ top อะไรบ้างนะครับกูคงไม่แค้ว300 มาตึมแน่เลยนะ <laughs> มาขอแบบครบ50ก็ได้มาลุย มา แน่200มาละ200 200 200ครับผม300ครับผมแน่นอนครับผมเขาขาดไม่ได้นะฮะ200เอ้ยขอ50 30ก็ได้นะ50ครบ50มาเว้ย โอ้200มาเพียบอ่ะ200มาเยอะเกินไปวะเนี่ย เฮ้ย ชิบหายเออ top 100หมดแล้วหมดแล้ว ตายแล้วตายแล้วไปดูกันสิ โอ้โห307ใบครับผม210ใบ102ใบแล้วก็50ใบเดียวนะฮะ เย็ดเปียดโอ้โหตายแล้วนักเตะ20ตัวครับผม top 300โอ้โหแม่งกว้างอย่างมหาสมุทรนะฮะ เปิดรวดเดียวเลยครับผมรวดเดียวเลยครับ7ใบครับ ลุยกันเลยมา น่าลามิเลสครับผม170,000ปีเตอร์เช็ค500,000นอยเออร์1 ล้านเอ้ยเฮ้ยเดลอสซี่100,000เทิร์นบูคริสเทิร์นบู โอ้โห โอ้ใครเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหตายแล้วนี่มันคนแก่ที่ไหนเนี่ย โอ้ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วได้ล้านหนึ่งมาตัวเดียวครับผม โอ้โหเหี้ย top 300นะฮะ มา20กล่องนี่มันกี่ร้อยวะ <laughs> 20กล่อง20กล่องต่อไปครับผม top 200นะฮะ10ใบนะฮะ top 200ก็ยังถือว่ากว้างอยู่ดีแต่ว่ายังพอมีสิทธิ์ลุ้นครับผมจ๋าๆมาตัวเดียวถอนทุนเลยลามอสมา10ใบรวดเดียวเลยครับ ขอ5 ล้าน come on come on come on มาเรื่อยๆไปที่3ฟิลิปแม็กเชสมาหาป้ามึงเหรออีวานโนวิชไปที่4ไปที่5 ร้อยเอนี่มาหาพ่อมึงเหรอพี่ถ้าเข้ามาทำดอยอะไร2ใบ ปิซาโร่ โอ้โหมายันชมัก โอ้โหกาโก้ใบสุดท้าย ไมคอน โอเคนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่ง <laughs> ได้ตรงนี้มา10 ล้านนะอีวานโนวิชอีก1 ล้านนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคนะอุ้ยโอเคเหรอวะยังมี top 100กับ top 50อยู่ครับ top 100 2ใบทีละใบนะครับอันนี้นะฮะ มาเลย มาเลยมาริโอโกเมสมาริโอโกเมสมาริโอโกเมส come on โอ้โหใครเนี่ยเอีย อาเดียโนนะฮะ หาย มาดิ กูสาร้องเพลงเรียกมึงมา <laughs> มาริโอโกเมสมาริโอโกเมสมาริโอโกเมส โอ้ย เหลืออยู่ใบเดียวนะครับถือว่าเจ๊งไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับประมาณ 400-500 อ่ะ10 กว่าล้านก็ถือว่าเจ๊งนะครับเจ๊งนะครับ400มันควรจะได้ประมาณ20 ล้านขึ้นใช่ไหมแล้วครับผมใบสุดท้าย แน่นอนครับผมไม่ได้ใช้มานานมากๆนะฮะ มันต้องมาอย่างแน่นอนแซร์จิโอ ลามอสโกเมสด็อกบ้าแถวแถวนี้แหละ คาถามหาเทพกูไปปลุกเสกมาจากเนปาล <laughs> มา เป่าเมาส์ก่อน ลุย
Chacaron, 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 chacaron.
สุดตีนเลยว่ะ แซร์จิโอ ลามอสครับผม เขาถามมหาเทพเป็นยังไงไปปลุกเสกนะฮะมาจากดาไลลามะเนปาลนะฮะสุดตีนไปเลย โชคดีครับผมตอนนี้นะฮะลามอสมานะครับถ้าลามอสไม่มานะครับ เจ๊งครับแต่ว่าวันนี้กำไรครับผมกำไร เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะสำหรับไอเทมกล่องสุ่มนักเตะนะครับ PU10 นะฮะก็ถือว่าจบลงกันไปด้วยดีถามว่าคุ้มไหมมันก็ต้องดวงมากๆเลยนะเพราะว่า top 200 มันออกเยอะมากๆนะฮะคือต้องวัดดวงอะมันบอกไม่ได้ว่าคุ้มไม่คุ้มนะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะและก็สามารถติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปนะสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครบรอบ2 ปีกับเกมฟีฟ่าออนไลน์3 3 3 3
ฮะ แล้วไงอ่ะ
แจกไอเทมไงครับไอสัตว์แจกไอเทมเทมเทม